สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone สวัสดีสบายดีเข้ามาทักทายกันยามเช้าฝนตกช่ำๆเด้อทุกคน
สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี
ปีใหม่ยังรู้สึกเหมือนตาเคืองๆตาอยู่ เดี๋ยวเราก็ กลับไปพักผ่อนที่บ้าน หลังจากที่เราออกมากัน สี่ห้า วันเนาะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็เลาะกลับเมื่อคืนเราพักกันที่ปากช่อง มืดเลยเมื่อคืนนี้ขี่รถตอนกลางคืนเลย ตอนนี้เราก็แวะซื้อกาแฟเนาะตุนกาแฟไว้ก่อน กาแฟปากช่อง
อันนี้สามร้อย สามร้อยกว่า
แพงอยู่
อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยบาทที่กอง
ถุงกองเนาะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศครับทุกคน ตื่นมาก็ ฝนช่ำๆเลยทุกคน มาทุกทีก็ต้องแวะตรงนี้ทุกทีเนาะ ร้านกาแฟปากช่อง
ปีใหม่ตั้งใจว่าจะซื้อจี้หล่อกับเห็ดปวกแต่ว่าฝนตกเขาไม่ได้ขาย
ฝนตก ทั้งหมอกทั้งฝนแล้วรวมกัน บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละทุกคน นี่เป็นร้านกาแฟเนาะแต่สวนกาแฟก็อยู่ข้างหลัง สวนกาแฟก็อยู่ข้างหลังร้านเลย ปะเดี๋ยวเราหากินข้าวแล้วก็ ขี่รถสูบบรรยากาศนิดนึงเดี๋ยวเราก็ เข้าเมืองปากเซแล้วเราก็กลับมาร้อนเหมือนเดิม <laughs> รถนี่คืออย่างเละเลยทุกคนลุยลาว โอ้ปีใหม่แบบ
พร้อม
แต่งตัวอย่างกับบินน่ะอย่างกับไปบินนะทุกคน <laughs> มีปีกด้วย หิวข้าวแล้วป่ะ
นิดๆค่ะ
ปะเดี๋ยวเราออกเดินทางโอ้ฝนซาวแล้วเนี่ย ลงมาจากปากช่องเนาะทุกคน จากอากาศเย็นๆเจี๊ยบๆก็เริ่มจะร้อนวูบๆแล้ว แต่ตรงนู้นวิวข้างล่างที่เราเห็นนั้นคือ แม่น้ำโขงนะทุกคน แม่น้ำโขงแล้วก็ข้างล่างนั้นก็จะเป็นเมืองปากเซใช่ป่ะน้องปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่วิวสวยนะตรงเนี้ย ไปไปกันต่อ
เที่ยงเลิกเลย
ทุกคนตอนนี้ เป็นเวลาพักเที่ยงเนาะ โรงเรียนที่ลาวเขาจะเด็กนักเรียนเขาจะออกมากินข้าวข้างนอกได้นะทุกคนออกไปบ้านออกไปไหนก็ได้ ไม่รู้ว่าเขาได้พักเท่าไหร่นะน่าน่าจะชั่วโมงแหละ เออดีเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงเมืองปากเซแล้วครับ กลับมาถึงเมืองปากเซแล้ว ฝนมืดตึ๊บเลย แต่ก็ไม่กลัวเปียกแล้วครับ เปียกแห้งเปียกแห้งมา อ่า ไม่รู้เท่าไหร่ละ เปียกก็น่าจะเย็นสบายปีใหม่เข้าไปซื้อของมาเนาะได้ไหม
ไม่ใช่ว่าจะเรียนค่ะ
อืม ใส่เสื้อกันฝนไหม
ใส่นะน่าจะใส่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ ได้พักผ่อน พักผ่อนก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ก็จะไปนะโหมืดตึ๊บเลย ไปขออนุญาตขับรถกันครับ
โอ้
เป็นอะไรอ่ะ ทุกคน
เฮ็ด เฮ็ดทะเฮ็ดถ่าน
อ่าเบิ่งได้เด้อเบิ่งได้เด้อ
ขายจังไรนี่
กองละเศร้ากองละเศร้า
กล่องละเศร้าพัน
แมน
อืม กล่องละสี่สิบบาท อันนี้สองกล่องวะนี่
แมนเออนี่กองหนึ่งนี่กองหนึ่งหันแมนนั่นแหละเฮ็ดแบบเดียวกัน
โอ้
ถาดละสองถาดละสองกอง
เจอของดีข้างทางอีกแล้วทุกคน นี่ดูดอกนี้ดิ
เฮ็ดไข่เฮ็ดตาเฮ็ดดินเฮ็ดหนาแด
อันนี้ไปทำอะไรกินนะ
ยานะ บัก
เอาไปแกง
ฮะ
แกงหนึ่งได้เบิด
แกงหนึ่งใส่งามไปดี
นะ
จับแจว
มันแข็งอยู่หรอกล่างง่ายยังมันยังแข็งอยู่ ออกล่างโตะ
ต้มน้ำจีนอุ่นแล้วก็ล้าง
นู่นน่ะ
เอาอันนี้
ถาดนู้นน่ะพี่ใหม่
ตัวไหน
ฐานมันงามกว่านี่อะไรก็ได้แต่นะเบิ่งก็เออตัวนั้นมันสดใส
ของเจ้าเวิร์ดนี่วะนี่
แม่นแม่นง่ายมาแต่หุ่นมันมันน่ะ
โอ้
โห
ตอนไหนตอนไหน
ตัวนั้นนะมีเห็ดถ่านเอาตัวนี้ก็ได้เอ้ย
เออทานนี่เออ ตัวนี้เนาะ
เออเห็ดออกแล้วเนาะ
เออ เอาสองกล่องบ่
ด้วย
กูมาขึ้นก็มากูบ่มาก็บ่มา
เฮ็ดปลาผสมอยู่ดอก
ขึ้นเนาะจักหน่อยฮะแซ่บ
มันได้จะได้น่ะตัว ตัวมันได้จากไหน ฮะตัว มันได้จากไหน
เท่าไหร่
กองละสามพันกับ
อืม
นี่เลยบอกว่าอี
สี่สิบ
สิบพัน
สี่สิบพัน
เออขอบใจขอบใจ
ซื้อเห็ดสี่หมื่นเด้อทุกคน
ฮะ
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาท
อืม
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจคือกัน
ไปลุยกันต่อ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เหมือนมีเห็ดปวกด้วยนะ เดี๋ยวยัง โอ้ได้เห็ดเห็ดปวกเกินมีแต่เห็ดปวก
ของป่าเด้อทุกคน สองข้างทาง ฝั่งนู้นก็ ขายของป่า
ตอนยังไง
กบ
กบอันนี้ถือย่างนี่ไหมคะ
อู้เยอะแยะเลยของกิน จะไปทำอะไรกินนะกบ
โลหนึ่งเอาไปโมโหคือกัน เดี๋ยวสืบไปป่น
นี่
โอ้ยเขาจะเอามาจะใส่น้องไป
เผื่อพี่กบดูคลิปนี้ยำกบเด้อยำกบ
โดยโดยถึงแล้ว
ขอบใจขอบ
ขอบใจ
เห็ดปวกจานเท่าไรเลย
ห่วงวะ
สามจานแสนสามจานแสนหนึ่ง
อืม
ลูกปลาคอเด้
เอาหอยไหม หอย
ตัวนี้โลหกสิบบอก เอาตัวนี้โลหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกหอยอะไร
หอยหอม หอยอันนี้เอามาแต่ใส่แบบ
ผู้
ผู้อยู่แถวบ้านเฮาบ่เรือมาแต่ไต่
แม่น ผู้เท่าๆ
หอยหอม เอามาจากภูเขาทุกคน
หอมตัว
แวะอีกแล้วทุกคน แวะ ตรงที่เขาขายของป่าเนาะ มีเห็ดมี สารพัดเลย
กันได้อย่าง
โอ้เห็ดโคน
นี่เขาหาจานหกสิบมันจะกิน
โอ้
เอาเหรอ
เดี๋ยว โอ้ยังมีแม่อยู่
โอ้
เปียจะนอนเปียจานให้เด้อตัวเป็ดกล้องก็มีเด้อ
ล้างต่อ
ไอ้แม่เนี่ยเด้อกล้อง
เอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ตะเลข
อืมอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
อันนี้มัน
อันเอาไอ้นั่นก็
ในเงาเงา เนี่ย ด้านอันนี้เท่าไหร่เออไม่ทำเพชร
แปดสิบ
แปดสิบ
สองจานแสนหาก็ได้นะ ล้างให้แล้ว
อันนี้ได้ค่ะขายเท่าไหร่นี่
แปดสิบ
บ้าดอกนี้ที่ใหญ่แท้
นี่ดอกอ่ะ
โอ้
เท่าไหร่นี่ตัวนี้
อันนึงเจ็ดสิบ ขาย
อาจจะเดียว
นี่บานงาม
สีแดง
ไม่ได้แกล้งเลยไม่ได้แซ่
แกง
ลงไปนี่
อันนี้
ขายบนโลก
กูว่าใจแน่
เงินมันมาข้อเงินเดียวเงินถอย
นี่ยังไง
ถอยตรงนี้นั่นไก่กูใช้ในเปียดักนั่นไอเปียให้ก่อน
โอ้ยเปียให้ก่อนก็ได้
เล่นมาเดียว
พอมีดอกใหญ่เนาะ
เฮ็ดอันนี้มันซ้ำนี่
โอ้ให้ปวกพอดี
มันเป็นเห็ดปวกปีเฮ็ดอันนี้มันดอกซ้ำนี่
มันหอมเลยตัวนี้
หอมบ่เฮ็ดตัวนี้
เออหอมตัวกระดอกแกให้ไม่ทำเรื่องนี้ครับ
แกงขึ้นทำไมสมอ่ะ
เออ นี่มันบัวได้ใช้โอ้ค่ะ
เห็ดปลวกหนึ่งแสน
หนึ่งแสนขีด
เลขก็
ใจกัน อยากกินต่ออยู่ว่าพี่จอนนี่
ยังไหนหากองหกกอง
โอนได้โอนแก
เพราะว่ามีเงินสดบอกว่าโอนไหน อันนี้โอน อานันคืออาเราเรียนอยู่เซา เขาโอนน้ำเรา
คือห้างต่อ
มีเงินสดให้โต
เฮ้ย ระวังตัวเด้อ
โอ้ยมันมาตอดวะนี่
มาต่อเนาะ
มีบอลเลย
เออนั่งไปใน โอนน้ำเน่านะเขาก็ยังสิไปโอนเขามีเงินสดเลย โอนน้ำเน่าเรามี
บรรยากาศดีมากทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะเปียกนะแต่ไม่ได้เปียก แวะซื้อของป่ากันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ได้เห็ดปวกได้รังต่อ ได้หอย โอ้สุดยอดบรรยากาศบ้านๆเลยเนาะ
อันนี้ห้างต่อพี่น้อง
วันนี้ ผมจะได้ลองกิน สิ่งที่ไม่เคยกินมาก่อน
แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดปวก
ขอแค่กินนะไม่ขอโดนมันต่อยนะ ปะ ถึงแล้วทุกคน แต่ยังไม่ถึงบ้านตังลางนะ เอารถมาฝากเนาะเพราะว่าเอาขึ้นเรือไม่ไหวละหนักเกิน รอบเดียวพอ <laughs> เสียว เสียวเข้าไปข้างในเนาะ
ค่ะ
เฮ้ยปะลูก
หล่อเนาะ เมื่อบ่ เมื่อกินต่อก็เมื่อกินเฮ็ดปวก
ไข่เนี่ยเสีย
ไปปะ
เออเพิ่นไปกินเอียงมาดิ
บ้านตังลางนะ
กินเขา
บ้านตังลาง
บอกว่าอยากอีหยังไข่
อืม
ของเสียตีหันหันบ่ทายแล้วแต่ว่า อ้วกตีมือเสา เอ๊
นะครับ
บาท ซื้อเฮ็ดปวกมาแสนหนึ่ง มันเป็นหลอกน้อย
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกมันดอกน้อยเฮ็ดปวกอันนี้
ๆงามนี้เนาะ
อืมเฮ็ดปวกยามมันดอกน้อย ซื้ออยู่ไสนี่อยู่แถวบ้านเฮาหรืออยู่ขุน
อยู่อันนี้หิได้บานเฮาหิได้ ซื้อลูกต่อแสนหาแพงหักซื้อมาให้อีแม่กิน ลูกบ่หลายหรอก
อุ้ยลูกโบราณเนาะ
อืมสองสัน
โอ้ยนิดเดียวหนึ่ง
หน่อยเดียวนะ
โอ้ยหน่อยเดียวหนึ่ง
หลายแต่ฐานทำอิฐนะ กับฐานที่สองกับพ่อมีอยู่ ฐานที่สามมีนิดหนึ่ง
อู้อู้อู้มีแม่มันเด้อนี่เด้อ
แม่อ่อน
แม่มันยังมีอยู่อุ้ยบ่อ่อนแหลตอดได้เลยนี่
เฮ้ยเอาตอนบักอ้น
นี่นี่นี่
เอาตอนตอนว่าอ้น
โอ้ยหลายโตเด้อนี่เด้อ
เมื่อบ่กินตอน กินตอนต่อ
ไข่แล้วบ่กินตอนแล้วไข่แล้ว ตอนก็บ่อยากละไข่แล้ว
เสียเอารถตัวนี้ขาเมื่อซะรถพี่จอนนี่มันใหญ่ได้ขามยักษ์
เอาเขาไปไว้ไหนไม่นั่งท่าน
เอาคอนไปในเพื่อนพี่วะ
อืมท่านว่าจอดถามคืน
สองสามคืนนะสองคืน
เอาเขาไปไว้อยู่ไหน
เช็คลมยาง จี ที เอ็กซ์ ปีใหม่ไม่ได้ขี่นานเด้อ เช็คลมยาง
ครับซุ
ครับ
ครับโบะ
เดี๋ยวเพื่อนพอได้หลายมือนี่
เพื่อรัฐบาล
เออดีละเอือบ่ได้เสื้อเขาดี
อ้าว ไม่มีคนขับเรืออ๋อมีละกัปตันเรือ รถปีใหม่เอาข้ามง่ายกับรถผมเยอะเลยครับทุกคน
เขามาเขา
ไป ขึ้นเรือสำราญกันเลย
ใส่แกงเส้นตัวใส่
ไม่ได้บอลเอ๊ะแต่หมด
ม่วนว่าอีก
เอาลงเอาลงเอาลง จะว่าไง
มาแต่ปักเต้ปักซอง ตัวได้เที่ยวเบิ้ลมือว่ามือนี่
โอ้ได้เท่าไรมึง
สามแสน
อ่า
ตัวแดนผู้เที่ยวเหรอ เราหายเท่าไรแต่ละเที่ยว
พ่อ
อ่า
เยอะ เอากดมันไปหอดเหรอ
อ๋อวนบ่ได้ไปวนที่เฮือนแม่มัน
บ่สู้น้ำบ่สู้น้ำบ่สู้น้ำเฮ้ยบ่ตัดบ่ตัด เรือมันสิไง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโยกแยกอ่ะ
บ่ตัดบ่บ่ตัด ค่อยๆครับ
ไปทำท่าเนี่ย
ตัดตัดตัด
ถึงแล้วเกาะเสม็ดหยอกหยอก เฮ้ยคลื่นแรงเนาะ
โอ๊ย
เอานมอยู่ในถุง
ถึงบ้านต่างหลางแล้วทุกคนกลับมาแล้ว
ถุงอยู่ใน ถุงอยู่ในถุง
กลับมาถึงแคล้วคลอดปลอดภัย
อยู่ในเพื่อนคุณ
เดี๋ยว
จะไปล้าง
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยว ขอตัวไปช่วยปีใหม่ล้างเห็ดทำกับข้าวเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับบ๊ายบาย
โอ้อินดี้